น้องปีใหม่เคยให้สัมภาษณ์เป็นในในถึงคนรู้ใจแม่แอฟทักษอรหลังชาวเน็ตแห่จิ้นหนักทิมพิธาว่าที่นายกของไทยคนที่สามสิบเรียกได้ว่าเป็นคุณแม่สายสตรองสำหรับแอฟทักษอรที่โดนชาวเน็ตแห่เชียร์จับคู่ให้กับทิมพิธาก่อนหน้านั้นไม่กี่วันทำเอาเฮลั่นกันทั้งสตูเมื่อน้องปีใหม่ลูกสาวของแอฟทักษอร พูดถึงหนุ่มคนใหม่ที่เข้ามาจีบแม่แอฟอายุประมาณเท่าไหร่โดยในบทสัมภาษณ์น้องปีใหม่มีผู้ใช้งาน ติ๊กต็อก รายหนึ่งนำมาลงเป็นบทสัมภาษณ์ย้อนหลังมีการถามน้องปีใหม่ว่าคุณแม่มีคนเข้ามาจีบบ้างหรือยังและน้องปีใหม่ตอบว่ามีแน่นอนและเมื่อโดนถามว่าเป็นคนเก่าหรือคนใหม่น้องปีใหม่ตอบกลับว่าคนใหม่นอกจากนี้ปุ้ยพิมลวรรณถามต่ออีกว่าอายุน้อยหรืออายุเยอะกว่าแม่งานนี้น้องปีใหม่ก็ได้ตอบกลับทันทีว่าน้อยกว่าแต่ก็ถือว่าอายุเท่าๆกันแหละค่ะบอกได้เลยว่าโดนใจด้อมส้มสุดๆจะมีลุ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้เมื่อเข้าไปส่องอายุทิมพิธา สี่สิบสอง ปีส่วนแอฟทักษอรอายุ สี่สิบสอง ปีเช่นเดียวกันแต่ทิมจะอ่อนเดือนกว่าเท่านั้นเอง